ครับเพื่อนพี่ครับ เพื่อนพี่ครับนี่ครับเกิดการผิดพลาดครับแหนแดงครับ ผมเลี้ยงแหนแดงครับ ไปเอายูเรียใส่ครับ เกิดการผิดพลาดเลยครับ ดูครับเสียหมดเลยครับ ดำปีเลยครับ เลี้ยงแหนแดงครับเอายูเรียใส่ครับ ดูครับทดลองเอายูเรียใส่ครับตายหมดเลยครับ เพื่อนพี่ครับ เพื่อนพี่จำไว้นะครับถ้าจะคิดจะเลี้ยงแหนแดงครับอย่ายูเรียใส่ครับ อันนี้ครับผมรีบตักออกมาทันครับ เป็นความรู้นะครับเพื่อนพี่ครับเลี้ยงแหนแดงอย่ายูเรียใส่เลยครับเพื่อนพี่ครับ เรียบร้อยเลยครับตายหมดเลยครับ ดูครับทุกโขเลยครับ นี่ครับ ใส่ยูเรียไม่ได้ครับผมทดลองครับ เพื่อนพี่อย่าทดลองเหมือนผมนะครับ นี่ครับผมตักเอามาทันครับ ดูครับตายหมดทุกโคเลยครับ ไม่รู้ครับเกิดจากยูเรียหรือเกิดจากแดดแล้วครับ แต่ความจริงมันก็มีร่มครับนี่ครับ ร่มกล้วยร่มอะไรนี่ครับแต่ ไม่รู้ตายได้ยังไงครับ แต่ผมเอายูเรียใส่ไปครับ นี่ครับตายหมดเลยครับ เลี้ยงแหนแดงไว้ครับเสียดายมากเลยครับ น้ำเสียเลยครับ ดูครับ นี่ครับที่ผมไม่ได้เอา ยูเรียใส่ครับ เขาขึ้นเขียวให้เห็นอยู่ครับ แสดงว่ายูเรียแหละครับผิดพลาดครับ เลยมาถ่ายเพื่อนพี่ๆให้ดูแล้วครับเพราะเกิดผิดพลาดแล้วครับ นี่ครับก็มีร่มดีๆเองครับนี่ครับ ร่มกล้วยร่มอะไรนี่แหละครับ ตั้งไว้นี่แหละครับโคนกล้วยแหละครับ แต่ ใช้ไม่ได้เลยครับเสียหมดเลยครับ เอามาปล่อยไว้ในสระก็ไม่เหลือเลยครับ ตายหมดเลยครับ แสงแดด มันแรงครับ นี่ครับก็เหลือเหลืออยู่นี่แหละครับ ตักออกมาทันครับ นั่นแหละครับ อันนี้ตักน้ำทิ้งไปเลยครับเปลี่ยนน้ำใหม่ครับ ลองดูครับจะ เป็นหรือเปล่าครับแล้วก็มีสแลมคุมไหมครับ เลยมาถ่ายเพื่อนพี่ได้ดูได้ชมแล้วครับ ถ้าเลี้ยงแหนแดงครับอย่ายูเรียใส่ครับผิดพลาดทันทีครับ นี่ครับมันก็มีร่มแบบนี้แหละครับ เนี่ยครับร่มกล้วยครับ แล้วชายคาเลยครับ กับยุบหมดยุบหมดเลยครับ อันนี้ผมเอามาใส่ใหม่ครับถ่ายน้ำใหม่ครับ ที่ว่าเห็นเขียวๆเนี่ยครับผมเอามาใส่ใหม่ครับ นี่ครับก็ร่มกล้วยแหละ ร่มกล้วยอย่างดีเลยครับ แล้วอยู่ชายคาเลยครับนี่ครับ แต่กลับใช้ไม่ได้ผลเลยครับ อันนี้มาใส่ใหม่นะครับเพื่อนพี่ครับ นี่ครับอันนี้แลเหมือนจะดีครับ เอามาใส่ใหม่ครับ นู่นครับที่ใส่ตักทิ้งครับที่เสียครับ เสียดายเลยครับ แหนแดงสี่โลครับสั่งมาครับ นี่ครับตายหมดเลยครับ ไม่มีเหลือเลยครับ ดูครับดูรอยตายครับ เพื่อนพี่จำไว้แล้วครับเลี้ยงแหนแดงครับอย่าไปใส่ยูเรียแบบผมแล้วครับ ตายหมดครับ นี่ครับเอามาใส่ใหม่แล้วครับ ลองดูอีกแล้วครับเพราะว่าเทน้ำทิ้งไปแล้วครับเอาน้ำใหม่มาใส่ครับ ครับเพื่อนพี่ครับได้ดูได้ชมคลิปคาวีกันแล้วครับคนไหนจะชอบคลิปคาวีครับถูกกดถูกอกถูกใจด้วยนะครับเรื่องการแหนแดงเลี้ยงแหนแดงครับผิดพลาดครับ